ชัดเจน พีท กันตพร เคลื่อนไหวแล้ว ย้ำความรักแก้มบุ๋มหวานน้อยแต่หวานนะ กลายเป็นดราม่าร้อนบนโลกออนไลน์แทบจะในทันที สำหรับกรณีที่มีเพจเฟซบุ๊กแชร์โพสต์อ้างอิงถึงว่าที่คู่บ่าวสาวแก้มบุ๋ม ปิยดา สิทธาชัย และพีท กันตพร หาญพาณิชย์ ด้วยการระบุข้อความในทำนอง บอกเลิกทั้งที่ขอแต่งงานแล้ว ไปไม่ถึงวันวิวาห์ฝ่ายชายบอกเลิกกลางคัน เปิดนาทีแก้มบุ๋มถูกพีทบอกเลิก เพราะเหตุผลนี้ทำอึ้งทั้งที่ขอแต่งงานกันแล้ว จนก่อให้เกิดประเด็นคำถามในหมู่ชาวเน็ตว่าสรุปแล้วข้อมูลดังกล่าวจริงเท็จอย่างไรกันแน่ กระทั่งล่าสุดทางด้านพีท กันตพร นักธุรกิจหนุ่มโปรไฟล์หรู ก็ได้ถือโอกาสใช้พื้นที่บนอินสตาแกรม โดยโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับหวานใจคนสวย แก้มบุ๋ม ปิยดา พร้อมเขียนแคปชั่นร่ายยาว ย้ำสเตตัสความสัมพันธ์ให้แฟนๆ และหลายคนที่กำลังสงสัยได้โล่งอก ซึ่งเจ้าตัวระบุว่าทุกอย่างยังปกติดี และตัวเองก็เห็นข่าวที่ออกมาแล้วเช่นกัน ก่อนจะติดแฮชแท็กทิ้งท้ายด้วยการลงวันที่ฤกษ์ดีวันวิวาห์ 19 พฤษภาคม 2567 โดยมีแฟนๆ เข้ามาร่วมคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่อง เอาจริงๆ ก็ว่าคู่เราหวานไม่มากนะ แต่ทำไมมดขึ้นเต็มห้องแล้วเนี่ย ปลอ ทุกอย่างปกติดีนะครับ ถึงต่างคนจะงานเยอะมากก็ตาม แอบเห็นข่าวอะไรแวบๆ